สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ V.vayo Cutie นะคะ วันนี้วายโยจะพาทุกๆคนมาชิมขนมยุค เก้าสิบ ที่วายโยชอบกันนะคะ ไปดูกันเลย นี่นะคะเป็นขนมที่วายโยชอบมากๆเลย เรามาเริ่มจากตัวไหนก่อนดี ตัวนี้ดีกว่า นี่นะ โอ๊ย อ๋อ นี่ นี่นะคะ เป็นขนม ลูกอมรสโกโก้ เรามาเปิดดูข้างในกันค่ะ ข้างในนี้ก็จะมีทั้งหมดสามรส สามลูกนะคะ รู้สึกว่าพอโตขึ้นแล้วมันแปลกๆ หรือว่ายังไง รู้สึกเหมือนแบบมันหวานกว่าเดิมอะค่ะ หัวลูกอมหัวโต อันนี้ก็เป็นลูกอมโกโก้เหมือนกันนะคะ ต่างกันมากเลยสองอันนี้ ตัวนี้มันจะมีความแบบ อันนี้เป็นเม็ดเม็ดแล้วก็อันนี้มันเหมือนเป็นเม็ดสี่เหลี่ยมๆนี่นะคะ กล่องจับไหมเอ๊ะตัวหัวโตตัวนี้นะคะ มันจะมีความหวานกว่า นิดนึง จะรีวิวเป็นตัวนี้แล้วกันค่ะ เป็นลูกอมเคี้ยวหนืบ ตา อะไรจอลลี่สติ๊กอ๋อ เหมือนไอเนี้ย เหมือน ลูกอมสุกัส อร่อยมากๆเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นขนมอันนี้นะคะ ไม่รู้สึกเหมือนมันจะคล้ายๆกับ กระชับปองหรือเปล่าที่กดแล้วก็มันจะลงมา เนี่ยค่ะ หืม มันจะมีความแบบเย็นๆนะคะ ค่ะ ก็เหลืออยู่สามอย่างนะคะ มีตัวนี้ อุ๊ย หันผิดด้าน แล้วก็ นกแก้วไหนล่ะ นี่นะคะ รีวิวไหนก่อนดี งั้นชิมไอ้ตัวหลอดๆนี่ก่อนแล้วกันค่ะ อุ๊ยหอม นี่นะคะ หอมมากเลย อันนี้เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ ตอนเด็กๆวายโยชอบซื้ออันนี้มากๆเลยค่ะ นกแก้ว กับ อะไรนะหมากฝรั่งรสมิ้นท์ เอานกแก้วก่อนแล้วกัน ไม่ได้กินมากแล้ว ไม่ได้กินมานานมากแล้วนะคะเนี่ย อุ๊ย มาต่อกันที่ อ้าว ข้างใน ข้างในมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้เคี้ยวมาสักพักแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นหมากฝรั่งรสมิ้นท์นะคะ นี่นะคะ เป็นหมากฝรั่งตาแมวดำ ตอนเด็กๆนี่หลังโรงเรียนนี่คือซื้อบ่อยมาก ก็ สำหรับวันนี้นะคะ วายโยก็ขอจบ คลิปแค่เท่านี้นะคะ อย่าลืมฝากกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้วายโยกันด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปหน้าวายโยจะทำอะไร เดี๋ยวคอยมาติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย